โอ้โหวันนั้นก็ หนักสุดๆเหมือนกัน เรียกได้ว่า โอ้โหยาดมเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่แปลกๆกว่า
อะไร
นี่กระดุมมันเป็นอะไรมันปิดเยอะไม่ได้หรอหรือยังไงมันต้องโชว์อะไรขนาดนั้นนะ
จริงๆจริงๆจะจริงๆอ่ะชุดเนี้ยกระดุมมันต้องตรงนี้ด้วยซ้ำ ถ้าไม่เกรงใจจริงๆก็คือจะยิ่งกว่านี้อีกนะ
โอ้โห นี่เกรงใจแล้ว
อะไรนะ รู้ได้ไงว่าเขาหึง
ถ้าจะไปโชว์คนอื่นทำไมวะ ดูโอ้โหตอนแรกไม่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 
เธอ ฉันไม่ได้จะว่าอะไรหรอกนะกระดุมฉันก็ไม่เท่าเสื้อเกาะอกเธอหรอก
ไม่ตอนแรกที่มาสัมภาษณ์